กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อหนุ่มอ้วนกินแซ่บอีกคือเก่าเนาะครับพี่น้องเฮาชาวยูทูบ บ่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยเฮาหรือว่าต่างประเทศทั่วโลกนะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเฮาลงทะเลนะครับพี่น้อง เที่ยวทะเลจักมื้อเนาะพี่น้อง ได้นึ่งปลาหมึกไข่นะครับพี่น้อง นึ่งปลาหมึกไข่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโตนะครับ หกโต โตบ่ใหญ่ โตพอดีนะครับ ไข่ทุกโต ไข่แน่นๆนะพี่น้อง มาพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด ซีฟู้ดรสเด็ดตำมือนะพี่น้อง ได้ผักกาด สลัดกรอบพี่น้อง บ่แม่นผักกาด <laughs> สลัดกรอบ ตัวนี้ผักกาด นี่ผักกาดนะครับ สะระแหน่ ผักชี มะระสามหน่วย หมากแตงพี่น้อง มากับบรรยากาศดีๆนะครับพี่น้อง ยามแลงๆคือเก่า อยู่คูน้อยคือเก่านะครับพี่น้อง กินไปนำ เบิ่งงัวไปนำนะครับพี่น้อง มามามา แซ่บๆกันม่วนเด้อพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้ลงทะเลมึง นึ่งจนแก่นตันๆนะพี่น้อง ไข่นะครับ อุ้ย น้ำจิ้ม เอ้ย มาพี่น้อง อื้อหือ แซ่บพี่น้อง ไข่ น้ำจิ้มพี่น้อง รสจัดนะพี่น้องออก ตำ เผ็ดๆนะพี่น้องเผ็ดเปรี้ยวหวานนะครับ ตำกินกับ ปลาหมึกมันจะออกรส สมๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ มื้อนี้อากาศลมแห้งๆพี่น้อง ผักชีบ้านเฮา ช่วงนี้ผักชีกำลังหลาย เพิ่มความเผ็ดพี่น้อง ค่าขนาดได้พี่น้อง ปลาหมึกไข่แซ่บ หนวด ร่วมแห้งพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆกันหวานหมูเนี่ย เบิ่งคล้ายๆเลยพี่น้อง แซ่บขนาด น้ำจิ้มนี่ได้ใจแห้งพี่น้อง น้ำจิ้ม เยิ้มๆเลยพี่น้อง ลมแห้งดีพี่น้อง น้ำบอน ได้ไหมพี่น้อง ลองเบิ่งเพิ่นมาเสียงลมเสียงหยังบ่เข้า ปรุงเป็นจำ <laughs> มือหนาวมื้อนี้ เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง ตำบักพริก ขี้หนูสวน โอ้ยนะครับ รสจัดๆเลยพี่น้อง พี่น้อง ไข่ๆเลยพี่น้อง <laughs> ไข่ทุกตัวพี่น้อง ลมแฮงอีหลีพี่น้อง เด็กน้อยกำลังสิแล่นเบา ลมหนาวนะพี่น้อง จะเข้าปลายเดือนมกรา ต้องหาเดือนกุมภา งานธาตุ งานพระธาตุพนม บ่าวธนูกำลังขึ้นพี่น้อง คิดฮอดตอนเป็นเด็กน้อยเด้พี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงธนู บรรยากาศบ้านเฮา โอ้ เผ็ดคักพี่น้อง น้ำจิ้มสุดยอดเลย อื้อหือ เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง ตอนนี้แพงนะเด้อพี่น้อง ปลาหมึกอาเจียน <laughs> แต่กี้บ่แพงนะครับ 80 90 เดี๋ยวนี้โอ้ย 180 เลยพี่น้อง หมึกไข่นะหากินยาก คักอีหลีพี่น้อง แซ่บ มา คำสุดท้ายเด้อพี่น้องนะ ตัวนี้หนุ่มอ้วนสิเอาให้น้องปุ๊กลุกมือกล้อง <laughs> นั่งกลืนน้ำลายนำพ่ออยู่ <laughs> ร่ม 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 ร่มแฮง โอ้ คักเลยพี่น้อง ไปแล้วเด้อพี่น้องมันนะ โอ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดอีหลีพี่น้อง โอ้ เผ็ด สะใจแฮงนะครับ แซ่บพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า พี่น้องแซ่บๆ นะครับ พี่น้อง ได้นึ่งปลาหมึกไข่นะครับ พี่น้อง นึ่งมาหกตัวนะครับ พี่น้อง เหลือตัวหนึ่งเอาไว้ให้น้องปุ๊กลุกมือกล้องนะครับ พี่น้อง มากับบรรยากาศมื้อนี้ โอ้ ดีสุดๆ เลยพี่น้อง ลมหนาวมานะครับ พี่น้อง สิเข้าปลายเดือนมกรานะครับ พี่น้อง เข้าเดือนกุมภานะครับ พี่น้อง งานธาตุนะครับ พี่น้อง งานพระธาตุพนม มันจะหนาวนะพี่น้องเนาะ มันจะหนาวจังซี่คู่ปีนะครับ พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ โอ้ เห็นเด็ก เบิ่งเด็กน้อยแล่นบาว กับบรรยากาศดีๆ มื้อนี้อยู่คูน้อย พี่น้อง กินไปนำ นั่งเบิ่งงัวไปนำ พี่น้อง เอา หนุ่มอ้วนก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับ ทุกการรับชม ทุกการติดตามนะครับ หนุ่มอ้วนกินบ่คล่องบ่งาม หรือว่าผิดพลาดประการใด หนุ่มอ้วนก็ขอโทษขออภัยเด้อครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งว่าคลิปหน้าหนุ่มอ้วนนี่แซ่บ จะพาพี่พาน้องเฮากินอีหยังหรือว่าเฮ็ดอีหยังนะครับ ฝากในเด้อครับ ฝากพี่น้องเฮาชาวยูทูบนะครับ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจหนุ่มอ้วนนี่แซ่บ ได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ คลิปนี้หนุ่มอ้วนนี่แซ่บก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของหนุ่มอ้วนนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุขุสุขคนเด้อครับ กราบสวัสดีครับ